กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้มีหลายเรื่องนะที่ ดูตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากจริงๆนะ แล้วก็ Messenger เต็มนะ นอกจากเรื่องที่ ถอนประกันที่ได้บรรยายไป ในรอบกลางวันแล้วก็มีเรื่อง ที่ตื่นเต้นมากกว่านะผมว่า นั่นก็คือคลิปหลุด แรกๆผมก็ ยังอยู่ในภาวะการที่ทำงานอย่างหนักตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ดู แต่ปรากฏว่าส่งมาให้ดูหลายช่องมากเลยนะ ก็เลย อดพูดถึงไม่ได้ ในมุมมองของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่ มอง รอบด้านทั้งด้าน สังคมและกฎหมาย ในเรื่องสังคมนี่ก็เหมือนชื่อเรื่องนะที่เหมือนคำบรรยายนะ ก็คือมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะ น่าอายที่คนเรานี่ ให้ <coughs> ความอยากได้ ความอยากได้ และก็ความ ยังไงล่ะ อยากได้ แล้วก็ไปเชื่อใจนะ จะแยกเป็นสองกลุ่มนะแรกๆบางคนฟังนี่งงนะก็ <coughs> เริ่มจากเรื่องที่มีตาคนหนึ่งนะพูดกับน่าจะเป็นประมาณญาติกันหรือเปล่านะผมไม่รู้หรอกพอเห็นเรียกพี่ๆเนาะ ถ้าคนอื่นเนี่ยคงไม่พูดด้วยนะ หมายความว่าคนอื่นเช่น เป็นแค่ FC หรือคนรู้จักคงไม่เปิดเผยความลับ ซึ่ง น่าอับอายนะในความคิดผมนะ ทีนี้ ทำให้ แรกๆนี่ก็คิดก่อนว่า มันน่าจะจริงไหมมันสมเหตุสมผลไหมอันนี้นี่ผมยังจำคำของ ป้านะ ป้านี่คง <laughs> ป้าเอาป้านะไม่รู้ป้าคนหนึ่งบอกว่าครอบครัวของเธอนี่ขี้ขลาด ปัญหาที่เราฟัง ที่ตาคนนี้พูดเนี่ย มันติดอยู่สองประเด็น ว่าน่าอายมากไหมที่ทำแบบนั้น แล้วก็ คือยังไงอ่ะเหมือนไร้ศีลธรรมไหม ประเด็นที่เรามองอาจจะมองถ้าฟังเฉพาะตาคนนี้ พูดก็น่าจะเป็นเรื่องเงินเป็นหลัก เพราะว่าได้เงิน อยากได้อะไรเขาก็เอามาให้อยากได้ข้าวสารเขาก็เอามาให้ ปัญหาที่ เราคิดว่า อะไรแค่อยากได้เงินเนี่ย สามารถขาย คนในครอบครัวได้เหรอ ปัญหาตัวนี้เนี่ย ในคำที่คุยกันนั้นก็แฝงอยู่อันหนึ่งก็คือความกลัวนะ ความกลัว ถ้าในมุมมองผมนะประเด็นที่ได้เงินเนี่ย ได้เงินนี่แม้แกจะพูดถึงลูกแกสองคนนะ ว่าเขาทำไปเพราะเขาได้เงิน ได้สะใจเนี่ยคำนี้ได้สะใจอาจจะมีใครบางคนนะที่ได้ตัวหลังนี่ <laughs> ได้ตัวหลังนี่ แต่ตัวแรกเนี่ยจะได้ทั้งหมดหรือเปล่านะแต่แกบอกว่า ตัวเลขไม่บอกนะ ได้สะใจเนี่ย แต่คำคำหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยๆมาม้วนกันว่า ตกลงแล้วเนี่ยน่าอายหรือเปล่านะแต่คำคำหนึ่งแกพูด หลายคนฟังอาจจะไม่เข้าใจนะ เขาบอกว่า เชื่อตัวตุ่น <laughs> เขาเชื่อตัวตุ่นเขาทำไปเพราะอะไรเขาเชื่อตัวตุ่น คำคำนี้นี่หมาย บางคนนี่จะฟังขัดกันระหว่าง ที่แกบอกว่าทุกคนรู้หมดว่า นายช่างกับเมียนี่ไม่ได้ทำทุกคนรู้หมด รวมทั้งแกด้วย ใครทำแกก็รู้ใครเอาไปแกก็รู้นี่หมาปลาส้มแย่แล้วเนี่ย <laughs> แต่แกไม่มีหลักฐานพยานหลักฐานไม่มีพยานหลักฐาน อันนี้ระบบกล่าวหาระบบของ การทำนี่ อันนี้นี่ต้องฟังหูไว้หูนะ เพราะว่า ตัวตุ่นเนี่ยจะโง่ขนาดนั้นเหรอที่จะเอาคนที่ ไม่เลยนี่มา ก็ฟังหูไว้หูว่ารู้จริงหรือเปล่าแต่ก็บอกว่ารู้ไม่มีพยานหลักฐานอันนั้นคือรู้ที่ใช้ในกระบวนพิจารณาของไทยไม่ได้นะ ก็โอเคนะตกลงว่าเชื่อตัวตุ่น เชื่อตัวตุ่นนี่ เชื่ออะไรเชื่อตัวตุ่นที่หาพยานหลักฐานมาได้หรือว่าเชื่อตัวตุ่นอะไร ในความคิดผมนะผมเข้าใจว่าเชื่อตัวตุ่นเหมือนที่แกบอกก็คือ นายช่างกับเมียไม่ติดคุกหรอก นะ นี่คือความเชื่อนะ ไม่เชื่อว่าเขาหาพยานหลักฐานมา แล้ว เป็นว่านายช่างกับเมียทำผิดไม่ใช่ แต่เชื่อว่า เชื่อตัวตุ่นว่า นายช่างกับเมียจะไม่ติดคุก ก็เลยพูดภาษาง่ายๆ เอ้า คนเราก็ไม่ติดคุกเงินก็ได้ถ้าไม่ทำก็กลัวเห็นไหมแกบวกคำว่ากลัวเข้ามาด้วยแกบอกว่าแกเนี่ย กลัวเขาจะมาฆ่า ไม่ เห็นพูดกันไม่อยากให้ไปนอนนา ประมาณเมื่อประมาณประเดประดังเข้ามาแล้วเนี่ย ความที่บอกว่าทำไปเพราะได้เงิน นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะในความคิดผม แต่ความกลัวนี่ อาจจะสมเหตุสมผลไม่น้อยกับคำว่าครอบครัวขี้ขลาด ของ เมียนายช่าง อันนี้นี่เป็นใครก็ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นไม่รู้หรอกครับว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรตอนนี้เนี่ย เราเอาคำเหล่านี้คลิปหลุดเหล่านี้มาประนามหรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่คำว่าน่าอายในท้ายคลิปก็คือ น่า อายที่ บางคนเนี่ยถือโอกาสนะ สะใจคำว่าสะใจได้เงินแล้วสะใจ ถือโอกาสและ ไม่รู้แหละทำไมต้องเสี่ยงขนาดนี้แม้จะได้การันตีจาก ตัวตุ่นก็ตาม อะไรก็ตามผมว่า ไม่สามารถที่จะกำหนดได้เสมอหรอก ไม่สามารถที่จะกำหนดได้เสมอ เพราะว่าอะไรมันตามใจเราไม่ได้และอีกบางอย่างนะ บางอย่าง คนที่การันตีกับเราอาจจะไม่มี power ถึงขนาดที่จะไป ตามจนจบเรื่อง เพราะว่าขั้นตอนมันสูงไปเรื่อย สิ่งที่เคย เชื่อว่า นายช่างกับเมียนี่ไม่ติดคุกหรอก ผมเห็นอาการนะในความคิดผมนะผมตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่คลิปเมื่อวาน ทำไมไม่มีใครดีอกดีใจเลย ที่ผล ออกมาเป็นแบบนี้ ผม เมื่อวานนี้ผมตั้ง เขาเรียกว่า ตั้งสมมุติฐานนะ ว่าเพราะไม่ตรงใจกันนี้แหละ ไม่ตรงใจไม่ตรงจริง ตาคนนี้แกพูดเราก็รู้อยู่แล้วว่านายช่างกับเมียไม่ได้ทำเมื่อผลออกมาว่าติด เป็นไงครับมันตรงไหมไม่ตรง ก็ตุนบอกว่าไงไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกใช่ไหมประมาณนี้นะนี่เดานะไม่รู้หรอกตุนคืออะไร <laughs> คงไม่มาฟ้องผมนะ ปรากฏว่ามันเป็นยังไงมันพลิก คือบางครั้งนี่ ไม่ใช่รู้หน้าไม่รู้ใจนะบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเขาเอาเราจริงหรือเปล่า ไอ้ที่คำบอกคำเล่าเนี่ย คำยืนคำอะไรเขาเรียกว่าคำรับปากรับคำเราไว้นี่ ถ้าถึงบัดนี้ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก บันไดขั้นที่สองก็ ก็ไม่อยู่ดีก็โอเคอยู่ดีไม่ติดอยู่ดีนะ กลายเป็นคำปลอบใจไปแล้ว แต่รากเหง้าที่เกิดขึ้นนะเริ่มเรื่องที่เกิดขึ้น จนมาถึงบานปลายทุกวันนี้ว่ามีคนเกลียดคนที่ ถูกเอามา อะไรเข้าสู่กระบวนการนี้เยอะมากเลย เยอะมากเลยเพราะว่า ปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากไปเรื่อยๆเนี่ย จากสีเหลืองก็อาจจะเป็นสีฟ้าไปได้ เหมือนกัน เนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแต่มี power ในสังคมมีหน้ามีตาในสังคม พูดนี่ไม่ได้เข้าเรื่องเข้าราวเลยก็พูดแต่คนเชื่อ โดยเฉพาะเป็นไง มีสื่ออยู่ในมือเชื่อโดยเฉพาะคนบางคน ที่ในความคิดผมนะเขาก็รู้ ว่าคนในครอบครัวนี้รังเกียจเขา จำได้มาตีผึ้งจะตีสนิทไม่ได้ดังใจมีแต่คำพูด ว่าโอเคโอเคนะแต่การกระทำไม่โอเคผมดูได้เลยนะ รวมทั้งนักร้องคนเก่าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบที่ผมเชื่ออยู่เสมอว่า นายช่างกับเมียไม่ได้ทำนี่ ผมว่าไม่เกินความจริงแล้วนะยิ่งเจอคลิปหลุดตัวนี้เนี่ย แต่บอกบางคนว่าแกออกจะทำมาเพื่อช่วย คนของครอบครัวแกก็ได้เอาช่วยในคำพูดตัวนี้เนี่ยลูกชายลูกสาวแกนี่เสียนะเสียจัดหนักเลยนะนั่น ที่บอกว่าอะไรเห็นแก่เงินน่ะ นี่เสียจัดหนักแล้วถ้าดูจริงๆเนี่ย ถ้าดูระยะเวลาแกพูดว่าก็เลยมาจะเป็นพยานปากเอกอยู่นี่ไงจนถูกด่า จนถูกคนด่าทั่วไป อันนี้นี่แกอาจจะคิดในมุมเดียวเนาะความจริงแกไปรอเป็นพยานปากเอกเนี่ยโอ้โหแกใส่ทองเลยนะ เป็นขาขึ้นนะคนรักแก ว่าผมเองก็ยังยอนะว่ารักความยุติธรรมจะมาช่วยตอนนี้เนี่ยโอ้โหปี้ป่นเพราะใครเพราะวิธีการทำของแกนั่นแหละนะเช่นว่าดังเขาดังเพราะอะไรเนี่ย เสียหายมากเลยคำพูดแต่ละคำพูดนี่ไม่รู้คิดอะไรนะตอนนี้คลิปหลุดนี่ผมว่านานแล้วนะพูดกันนานแล้ว แล้วทุกคนก็เชื่อว่าไม่ติด เชื่อว่าไม่ติดจนวาระสุดท้าย เราเคยฟังเมื่อวานนี้ไหมที่บอกว่ามองสายตาเขาอะ เห็นไหมที่คนคนหนึ่งที่ พ่อก็บอกว่าได้เงินและสะใจนะ ดิ้นรนนะ3 วันสุดท้ายถึงก็บอกว่าใครบางคนนะมาตบไหล่เลยนะ คำว่าตบไหล่คืออะไรมึงทำดีแล้วทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว ก็คือมา save ผมบ้างนะประมาณนี้โอ้ความจริงเขา save ไหมล่ะ <laughs> เขาไล่เตะลงถนนเลยนะเนี่ย พอออกมานี่โอ้โห ได้โล่เลยนะ การกระทำ ที่หา ตัวคนที่บอกว่าคนร้ายในสายตาสังคมนี่ถึงกับจะได้โล่เลยเพราะว่ามีความสุดยอดเป็นโมเดลใหม่เลยเอ้ย เนี่ยประเทศเรา <laughs> พอฟังตัวนี้แล้วเนี่ยไม่รู้ ตาแกจะอยู่ในสังคมได้ยังไงนะทีนี้เนี่ย มันคุมอะไรไม่ได้แล้วล่ะผมว่าปี้ป่นไม่รู้ว่ามุมมองแต่ละคนแต่มุมมองของผมก็คือตามหัวข้อเลย ก็คือคลิปหลุดแล้วน่าอายนะ จะอายในมุมไหนผมไม่จี้จุดมากหรอกนะ แต่ไม่รู้ใครอายเนี่ยเอา ก็มีหลายคนหลายส่วนนะที่ต้องอายแล้วก็คอยดูกันไปว่าสถานการณ์นี้เป็นยังไงคำบอก <laughs> คำบอกของตัวตุ่นเหรอที่บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ดูท่า ดูอาการก็ได้เดี๋ยวนี้สองหนอที่พ่อเขาพูดว่าเห็นกับเงินน่ะ ดูอาการก็ได้เพราะว่ามันไม่เป็นตามที่วาง มันไม่เป็นตามที่เราคิดว่าจะเป็นนะผมบอกแล้วอะไรมันก็ไม่แน่ วิ่งรถเฉียวๆไปจะบอกว่าแค่เฉียวให้ตกใจดันกระจกไปชนหัวเขาตายโอ้โหซวยหนักเข้าไปอีกเนี่ยดูกันไปนะครับ ไอ้คดีนี้พูดเรื่องคดีไม่เป็นไรนะคดีนี้ไม่รู้คดีไหนนะ คดีนี้เนี่ยดูเป็นมหากาพย์นะครับ แล้วใครจะรักใครใครจะเกลียดใครใครจะอะไรมันอยู่ที่ใจบุญกุศลสิ่งที่เขาห้ามสิ่งที่เขาติงไม่ได้ติงด้วย สิ่งผิดกฎหมายเขาติงว่ากฎคดียังไม่ถึงที่สุด อย่าเพิ่งไป ทำเหมือนเขาเป็น ผู้ร้าย สังคมติงกันเองนะตอนนี้วุ่นวายมากโอเคนะครับวันนี้เราฟังแล้วจะไปต่อตอนกลางคืนนะ <laughs> สายล่อฟ้านะครับตอนกลางคืนนี่โอเคครับสวัสดีครับ